วันนี้เราจะไปเจอคุณคาโนวะเฮ้ยคาโอนาชิ ไปหาโตโตโร่ด้วยค่ะ ถึงแล้วจ้า เที่ยงตรง มอง นี่ไงคะ ใช่รายละเอียดเป๊ะมาก เหมือนในเรื่อง Howl's Moving Castle หรือเปล่าหรือมันคือเรื่องอะไรอ่ะ สวยจัง
นี่บ้านอะไรคะ
บ้านบาลอน
โอเค
Amazing นะ ข้างในอ่ะ
ติดมือ
มีไฟด้วย ว้าว มันคืออุโมงค์แห่งความฝัน ไฮไลท์เรารอตอนบ่าย 3ค่ะ เราจะไป Grand Warehouse มันมี
ค่ะ
park อยู่ข้างในเลยด้วยไง แมวตัวอ้วนจัง ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องไปโมโนโนเกะ อยากเล่นไหมอันนี้ โมโนโนเกะนี่ไง อ่ะเรื่องนี้จะเป็นเรื่องแบบ เจ้าหญิงนักต่อสู้นะ จะดิกๆนิดนึง แล้วก็มีตัวสัตว์ประหลาดสัตว์ประหลาดหน่อยนะ ให้ไปถ่ายไหมคะ
โอเค
หมูป่า
ทางนี้ อ่ะเดินค่ะ
Welcome to Zone Valley of the Witch. Valley of the Witch.
สไลเดอร์ไหม
นี่ไงบ้านสีเหลืองนั่นน่ะคือไฮไลท์ไง
จ้า
เหมือนเลยอ่ะ House Moving Castle ปราสาทตรงเนี้ยมันจะเดินได้ แล้วพอมัน โดนเหมือนโกรธหรือว่าโดนทำร้ายมันก็จะตัวเล็กแบบเปลี่ยนร่างไปเรื่อยๆไง
ตัวนี้ยืนเฝ้าปราสาทเหรอ
มันจะเป่าควันได้ไง นี่คือ Okono Residence. We will need a premium ticket to enter. ข้างในคือบ้านของแม่มดน้อยกิกิ ก่อนที่จะ แปลงร่างเป็นแม่มด นะคะ เมื่อกี้เราไปกระโดด
หนึ่ง อ่า
เจอแล้ว
จ้า
เจอโตโตโร่แล้ว นี่ น่ารักจุง
เตอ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 
อันนี้อ่านว่าอะไรคะ
ไม่ได้อ่ะมันเป็นคันจิอ่านไม่ออก นู่นแมว
เออ มันคือ
แมว
When Mommy was there นั่นนี่คือก็คือนี่ไงอะไรที่โอ พี่ดูสิมีเปิดให้ดูเอออันนี้เขา
House Moving
แต่นี่ไงเรื่องนี้ไงพี่จำได้ไหม
อ่า
ไอ้บ้านเมื่อกี้ไงบ้านเล็กๆอ่ะ
Cat Return อ่ะ
บ้านแมวไง
จะ
โอ้ยเห็นแล้วอยากกลับไป อืม ถูกไหม พี่ มิยาโอะ กิกิ เจ้าแมว แมวกิกิ ส่วนใหญ่มันไม่ได้ฉายเลยเนาะ โอ้ โห เยอะมาก นอซิก้า Castle in the Sky โตโตโร่ มี นางเอกนะ
อ่า
นางเอกโดนเสกให้เรื่องนี้นางเอกโดนเสกให้กลายเป็นคนแก่ แล้วนางเอกก็เลยต้องไปทำไข่ดาวแล้วก็มีหมากับหุ่นไล่กาช่วยนางเอกอยู่ไง
ใช่ คนปก
โอ้ยเจ๋งมากเลยห้องเนี้ย เห็นหนู เห็นหนู
อ่า หนึ่งสองสาม
ยูบาบะ ยูบาบะเลี้ยงลูกไง นี่คือนางเอก เฮ้ย
หนึ่งสองสาม
แค่หันหน้ามาแล้วทำหน้าแบบ คนเขาถ่ายอยู่ คุณทานุกิเอ้ย คุณ